ฉันรู้ที่ร้องไห้ ผิดหวังกับสิ่งที่ตั้งใจ
This is our home. No one come here and, and do anything here. We kill them all. Let's go.
ใจโดนเขาดูถูกเหยียดหยามก็ยังทุกทายในวันที่ผจญพายุร้ายฟ้ามืดมนสักเท่าไรทดสอบหัวใจ ที่ทุกคนต้องเจอ มรสุมกับใจอะไรที่แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อหากใจยังเต้นไหว โดนเขาดูถูกเหยียดหยาม ยังทุกข์ใจ ในวันที่ผจญพายุร้ายฟ้ามืดมนสักเท่าไรทดสอบหัวใจ ที่ทุกคนต้องเจอมรสุมกับใจอะไรที่แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อหากใจยังเต้นไหว โลกมันคอยพิสูจน์หัวใจ จดจำไว้ทุกรอยหยดน้ำตาเมื่อลมพาพายุพ้นไป มันจะต้องเป็นวันของเรา แค่รอไม่นานแสงทองส่องสู่ฟ้าลุกขึ้นเถอะครับน้ำตามรสุมสาบอกฉัน รู้ว่าใจเก่งกว่าอะไร มรสุมกับใจอะไรได้แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อหากใจยังเต้นไหว โลกมันคอยพิสูจน์หัวใจจดจำไว้ทุกรอยหยดน้ำตาเมื่อลมตาพายุพ้นไป มันจะต้องเป็นวันของเรา
สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเราได้รับเกียรติจากทีมชาติไทยมาอุ่นเครื่องหน้าสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี เริ่มเกมในเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้โค้ชซิโก้ไม่ได้มานะคะ นำทีมโดยโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ ก็ จบที่ หกศูนย์ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทีมชาติไทย เอ่อ เล่นไม่ดีนะคะ เป็นโอกาสเป็นจังหวะ ซึ่งจากการที่เด็ก นักกีฬานักเตะของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เตรียมตัวที่จะเล่นในลีก ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เราจะไปเยือน บี อี ซี เทโรศาสนา ซึ่งการเตรียมตัวตรงนี้ก็ทำให้มีพละกำลังที่แข็งแกร่ง ทำให้เราได้ชนะถึง หกศูนย์ ตรงนี้เราก็จะไม่คิดว่าใครแข็งแกร่งหรือเก่งกว่ากัน ตรงนี้จะเป็น อีกบทวิชาหนึ่งที่พวกเราจะนำไปเรียนรู้ และวันนี้เราก็ได้มีความสุขกับ หกศูนย์ แต่สิ่งสำคัญในลีก ซึ่งขณะนี้ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเรามีคะแนนอยู่ที่ สี่สิบสาม แต้ม ซึ่งอยู่ลำดับที่สี่ อยากจะรักษาสถิตินี้เอาไว้ให้ อยู่กับทีมให้นานที่สุด ตรงนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีแล้วก็พี่น้องแฟนคลับที่รักกีฬาฟุตบอลนะคะ ถ้ามีโอกาสมีเวลามาร่วมชมร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะคะ หลังจากวันที่ สิบแปด เราไปเยือนเทโรแล้วเราจะกลับบ้านมาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลานะคะ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท่าเรือ เอฟ ซี นะคะ การท่าเรือ ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมหนึ่งอยากให้มาช่วยกันเชียร์นะคะ เพราะว่า ในส่วนของราชบุรีมิตรผลของเราก็อยากอยู่ใน ตำแหน่งหรือลำดับที่ดี ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ส่วนท่าเรือก็ต้องการแต้มเพื่อให้ทีมมีชัยชนะเราตรงนี้พละกำลังจะเกิดขึ้นได้ก็จากที่เด็ก มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ตัวเองพร้อมทั้งสตาฟและทีมงานแต่สิ่งสำคัญคือเสียงปรบมือเสียงให้กำลังใจอัน แน่วแน่ที่แฟนคลับมอบให้กับ นักเตะ นักเตะบอกตลอดเลยนะคะว่าเสียงดังๆของทุกท่านที่มอบให้กับพวกเราตรงนี้คือ ยาชูกำลังเป็นน้ำทิพย์ที่สามารถสร้างให้พวกเขามีพละกำลังกำลังที่กำลังจะหมดไปก็จะฮึดกลับมาได้ในวินาที ที่ทุกท่านเชียร์พวกเรานะคะ อย่า ถ้ามีโอกาสมีเวลามาร่วมชมร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ในนามสโมสรในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีและแฟนคลับของทีมชาติไทยที่มาร่วมชมร่วมเชียร์ในสนามเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีรายได้ที่จากการหักค่าใช้จ่ายบางส่วนแล้วเหลือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเศษตรงนี้ สโมสรก็จะนำไป จัดเครื่องกีฬาเพื่อมอบให้กับโรงเรียนที่ ขาดแคลนแล้วก็ต้องการเครื่องกีฬานะคะแล้วทางสโมสรจะประสานไปในโรงเรียนต่างๆที่พวกเราได้รับทราบว่าโรงเรียนไหนต้องการอะไรนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะนะคะสำหรับกำลังใจที่มีให้พวกเราตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้และตลอดไปค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ก็ถือว่านักเตะทุกคนทำได้ดีนะครับทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับ วันนี้ทุกๆคนตั้งใจนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วสกอร์อาจจะดูขาดไปหน่อยนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของวันนี้คือการให้ทุกคนได้ เตรียมความพร้อมให้มากที่สุดในการที่จะออกไปเยือน บี ซี เทโรอาทิตย์หน้า ขอบคุณแฟนบอลทุกๆท่านนะครับที่มามาชมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็เรายังเหลือ สิบ แมตช์ในลีก ตอนนี้เรา อยู่ที่ สี่ นะครับ อันดับคะแนนเท่ากับที่ สาม ซึ่งซึ่งโอกาสเราก็ดีนะครับ แต่ว่าอันดับ สาม ถึงอันดับ เจ็ด เนี่ยคะแนนสูสีกันมากนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ใหญ่ๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ก็ อยากให้ เสียงเชียร์แรงเชียร์ของทุกๆท่านนะครับ ช่วยช่วยผลักดันทีมเราให้ไปข้างหน้าต่อไป
ก็ต้องยอมรับว่าราชบุรีแข็งแกร่งนะฮะในในลีกนะฮะและอย่างของเราก็ กำลังคัดเลือกตัวด้วยแล้วก็เพิ่งรวมทีมนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างก็เห็นได้ชัดนะว่าราชบุรีเขาความมุ่งมั่นเขาเยอะกว่าทีมโอลิมปิกครับยินดีมากเลยนะฮะที่แฟนบอลได้เข้ามาชมแล้วก็ มาทำงานการกุศลกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ได้ทั้งเกมฟุตบอลแล้วก็ได้ได้ได้ช่วยเหลือ น้องๆด้วยนะฮะ พวกผมนะฮะในในนามทีมชาติก็ขอบคุณแฟนบอลชาว ราชบุรีทุกท่านนะฮะและละแวกใกล้เคียงนะที่มาชมเกมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ